สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูออยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูออยจะมาสอนเด็กๆ หน่วยการเรียนรู้เรื่องฝนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้ครูออยจะมาสอนอะไรเด็กๆเกี่ยวกับฝนบ้างนะคะ ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะของฝนก็คือฝนตกนะคะ ฝนตกก็คือการรวมตัวของก้อนเมฆนะคะ จะมีหยดน้ำนะคะหล่นลงมาจากก้อนเมฆนะคะ อันนี้ก็คือฝนตกนะคะ ปรากฏการณ์ต่อไป ฟ้าแลบ ฟ้าแลบเป็นยังไงนะ เด็กๆเคยเห็นหรือเปล่านะคะ ฟ้าแลบนะคะ ก็จะมีสายฟ้ากระพริบกระพริบแวบๆออกมาจากท้องฟ้านะคะ เด็กๆ น่ากลัวไหมคะ จะเกิดตอนฝนตกหนักๆนะคะ เด็กๆ ต่อมาปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างที่สามก็คือฟ้าผ่าค่ะ ฟ้าแลบกับฟ้าผ่าเหมือนกันไหมนะ ฟ้าผ่านะคะก็จะเกิดขึ้นเวลาที่ฝนตกหนักๆเหมือนกันค่ะ จะมีสายฟ้าฟาดลงมาจากก้อนเมฆนะคะ ลงมาสู่พื้นดิน ซึ่งถ้าใครโดนฟ้าผ่าไปเนี่ยนะคะ เด็กๆ อันตรายถึงชีวิตเลยนะคะ แต่ว่าส่วนมากฟ้าเขาจะชอบผ่าตรงที่ที่มีต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ หรือที่ที่มีโลหะฝังอยู่ใต้ดิน เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นฝนตกอย่าไปยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆ หรืออย่ายืนเล่นโทรศัพท์นะคะเด็กๆ ปรากฏการณ์ธรรมชาติต่อมาก็คือลมพายุ เป็นยังไงนะลมพายุที่มากับฤดูฝน นี่เลยค่ะเด็กๆ เป็นลมที่มาพร้อมกับฝน หรือจะเกิดก่อนฝนตกนะคะ จะมีลักษณะที่แรงหรือเบาแตกต่างกันไปนะคะ ปรากฏการณ์ต่อมาค่ะ รุ้งกินน้ำ รุ้งกินน้ำ เด็กๆต้องรู้จักแน่ๆเลย รุ้งกินน้ำจะเกิดขึ้นหลังจากที่ฝนตกแล้วนะคะ เมื่อฝนหยุดตกแล้วนะคะ มีแดดออก ก็จะมีรุ้งกินน้ำเกิดขึ้นนะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมนะ ต่อ ไปค่ะ หมดของเรื่องปรากฏการณ์ธรรมชาติแล้วค่ะ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องฝนเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นะคะ เด็กๆรู้ไหมนะว่าฝนเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เดี๋ยวคุณครูจะบอกให้นะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนยังไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ อย่างแรกเลย ก้อนเมฆก็จะมารวมตัวกันแบบนี้นะคะ รวมตัวกันเป็นก้อนใหญ่ๆเลย พอก้อนเมฆมารวมตัวกันเยอะๆ มันก็จะหนัก และก็ ตกลงมาเป็นฝนลงสู่ พื้นดินแม่น้ำลำธารที่อยู่ด้านล่างนะคะ เมื่อฝนตกลงมาสู่แม่น้ำลำธารพื้นดินแล้ว ก็จะ ทำให้ต้นไม้นะคะเจริญเติบโต ต้นไม้ก็จะดูดน้ำใต้ดิน ขึ้นไปเลี้ยงต้นเลี้ยงใบนะคะ น้ำก็คืออาหารอย่างหนึ่งที่ต้นไม้ต้องการนะคะ เมื่อต้นไม้ดูดน้ำแล้ว ไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบแล้ว เขาก็จะปล่อยไอน้ำหรือที่เราเรียกว่าก๊าซออกซิเจนนะคะ ออกมาระเหยสู่ พื้น ระเหยสู่ท้องฟ้าค่ะ ระเหยสู่ท้องฟ้าเหมือนเดิม เมื่อไอน้ำจากต้นไม้นะคะ ระเหยสู่ท้องฟ้าไปก่อตัวกันเป็นก้อนเมฆ ไปก่อตัวกันเป็นก้อนเมฆเหมือนเดิมเยอะๆอีกเขาก็จะหนักแล้วก็ตกลงมาเป็นฝนสู่พื้นดิน ให้ต้นไม้กินแล้วก็เป็นวัฏจักรแบบนี้วนไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะคะเด็กๆ อันนี้คือการเกิดฝนนะคะ ต่อไป เป็นเรื่อง อุปกรณ์กันฝน เมื่อฝนตก อุปกรณ์ในการกันฝนมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ เด็กๆต้องรู้จักอะไรคะ เก่งมากค่ะ ร่ม บ้านเด็กๆทุกคนต้องมีแน่นอนค่ะ อย่างที่สอง อันนี้เขาเรียกว่ารองเท้าบูทนะคะ รองเท้าบูทเขาจะทำมาจากหนังแล้วเขาก็จะทำข้อขึ้นมาสูงๆ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เท้าเราเปียกน้ำนะคะ อย่างสุดท้ายเลย รู้จักไหมคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ เสื้อกันฝนนั่นเองค่ะ ถ้าใส่เสื้อกันฝนนะคะ เราก็จะไม่เปียกฝนสามารถกันได้ทั้งตัวเลยนะคะ อุปกรณ์กันฝนแล้วต่อไป เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ เมื่อฝนตก เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมนะว่าเมื่อฝนตกแล้วเราจะต้องทำยังไงนะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวอย่างแรกเลย เขากางร่มค่ะ เมื่อฝนตกวิธีที่ถูกต้องนะคะ ถ้าเราจะต้องออกไปข้างนอก เราต้องกางร่ม อย่างที่สองนะคะ เขาไม่ได้ออกไปกระโดดเล่นนะคะ เด็กๆ เขาสวมอุปกรณ์กันฝนนั่นก็คือเสื้อกันฝนนั่นเอง ถ้าไม่มีร่มก็ต้องมีเสื้อกันฝนนะคะ เพราะว่าเสื้อกันฝนทุกตัวเขามีหมวก เราต้องใส่หมวกด้วยนะคะ เดี๋ยวผมเปียก อันนี้คือถูกต้อง ตัวอย่างที่3ไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ เด็กๆ ใช่ไหม ตัวเปียกหมดเลย เขาออกไปตากฝนเฉยๆเลย แบบนี้เป็นวิธีที่ผิดนะคะ เด็กๆ วิธีที่ถูกคือเด็กๆต้องกางร่ม เด็กๆต้องสวมเสื้อกันฝนนะคะ เมื่อฝนตกแล้วเราจะต้องออกไปข้างนอก ต่อไปค่ะ แล้วเราจะต้องทำอย่างไรเมื่อเราเปียกฝน อย่างแรกเลย รีบกลับมาอาบน้ำก่อนเลยค่ะ ถ้าเรามีเหตุจำเป็นที่เราจะต้องเปียกฝน หรือเราออกไปข้างนอกแล้วฝนถึงจะตก กลับมาถึงบ้านให้รีบถอดชุด อาบน้ำเลยนะคะ รีบเช็ดตัว เช็ดผม เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เป่าผมให้แห้งเลยค่ะ อย่าปล่อยทิ้งไว้ทั้งเปียกๆแบบนั้น เพราะว่าจะทำให้เด็กๆป่วยเป็นปอดบวมได้นะคะ ต่อมาโรคที่พบบ่อยในฤดูฝนค่ะเด็กๆ โรคแรกเลยค่ะ เด็กคนนี้เขาเป็นอะไรนะ โอ้ใช่ค่ะ เด็กๆเก่งมาก เขาโดนยุงกัด นี่ค่ะ โรคไข้เลือดออกค่ะ โรคไข้เลือดออกเกิดมาจากยุงนะคะ มียุงเป็นพาหะในหน้าฝนจะมียุงลายชุกชุมนะคะ ยุงลายจะชุกชุมมาก จะทำให้เราเป็นโรคไข้เลือดออกนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าฝนนะคะ เด็กๆพยายามอย่าออกไปนั่งนอกบ้านนะคะ ให้ยุงกัดนะ เดี๋ยวเป็นโรคไข้เลือดออก วิธีป้องกันโรคไข้เลือดออกนะคะ ฉีดสเปรย์ไล่ยุงหรือพ่นควันไล่ยุงนะคะเด็ก แล้วก็โรคที่พบบ่อยในฤดูฝนโรคที่สองนะคะ อุ๊ยโรคอะไรอ่ะมีตุ่มขึ้นเต็มลิ้นเต็มมือเลยค่ะเด็กๆมันก็คือโรคมือเท้าปากนั่นเองค่ะจะพบบ่อยมากในเด็ก อย่างเด็กอนุบาลนะคะ อย่างเด็กห้องคุณครูเนี่ยมีโอกาสเป็นเยอะมากเลยนะคะ ถ้าออกไปเล่นฝน ออกไปตากฝนไปโดนน้ำที่สกปรกมานะคะ โรคนี้นะคะจะมีอาการก็คือเด็กๆจะมีผื่นขึ้นเต็มเท้าเต็มมือเต็มลิ้นแล้วก็มีอาการอาเจียนนะคะ แล้วก็มีไข้ขึ้นสูงนะคะ วิธีป้องกันนะคะเด็กๆต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะหยิบจับอะไรขึ้นมาทานนะคะ เด็กๆต้องล้างมือก่อนนะคะ แล้วก็ไม่ไปเล่นน้ำที่สกปรกนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้จักโครงการฝนเทียมกันไหมคะ ได้ยินชื่อเคยได้ยินชื่อนี้กันบ้างไหมเอ่ย เดี๋ยวครูจะบอกนะคะ ว่า บุคคลในภาพเด็กๆ เด็กๆรู้จักบุคคลในภาพไหมคะว่าคือใคร บุคคลในภาพก็คือในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเอง ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านเป็นคนคิดโครงการฝนเทียมนี้ขึ้นมานะคะเด็กๆ ซึ่งตอนนี้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราได้ เสด็จสวรรคตไปแล้วนะคะ นั่นก็คือท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ท่านเป็นผู้คิดโครงการฝนเทียมนี้ขึ้นมานะคะ ฝนเทียม คืออะไร เวลาที่ฝน นะคะไม่ตก เป็นระยะเวลาหลายวันติดต่อกันนะคะทำให้น้ำในแม่น้ำลำคลอง แห้งนะคะ เขาก็จะนำเครื่องบินนะคะขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็บินบินบิน ปล่อยไอ สีเทาๆนะคะยาวๆเขาเรียกว่าทำเมฆฝนเทียมนะคะเด็กๆเมื่อปล่อยไปทั่วท้องฟ้าแล้วนะคะเมฆก็จะเกิดการก่อตัวหนักนะคะแล้วก็ตกลงมาเป็นฝนนะคะให้กับ ชาวนาชาวไร่นะคะหรือสัตว์ ที่อยู่บนพื้นดินได้มีน้ำใช้นะคะซึ่งโครงการฝนเทียมนี้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านคิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งนะคะเด็กๆเก่งไหมคะในหลวงเก่งไหมคะเด็กๆใช่ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ มาถึงกิจกรรมท้ายหน่วยกันแล้วนะคะเด็กๆ กิจกรรมท้ายหน่วยฝนนี้คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ประดิษฐ์ร่มตามใบกิจกรรมนะคะ ที่คุณครูได้ให้เด็กๆไปแล้วนะคะ ซึ่งจะอยู่ใบสุดท้ายเลยนะคะ เด็กๆก็ดึงออกมาเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องเตรียมก็คือมีใบงานที่ ต้องประดิษฐ์ร่มที่ครูให้เด็กๆไปแล้ว แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ครูได้บอกเด็กๆไปคร่าวๆแล้วก็คือกรรไกรกาวสีไม้นะคะ ซึ่งเด็กๆก็ได้อุปกรณ์ไปแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูก็มีคลิปวิธีการประดิษฐ์ร่มนะคะ มาให้เด็กๆดูแล้วก็ทำตามนะคะ ว่าทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ร่มแบบไหนนะคะ ไปดูคลิปกันเลยค่ะเด็กๆ
สำหรับกิจกรรมท้ายหน่วยฤดูกาลนะคะ เป็นกิจกรรมเสริมที่คุณครูจะให้เด็กๆทำนะคะ ก็คือเราจะมาประดิษฐ์ร่มกันค่ะเด็กๆนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกระดาษแผ่นนี้นะคะ ที่จะอยู่ท้ายแบบฝึกหัดใบงานที่คุณครูให้เด็กๆไปนะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะ แล้วก็กาวนะคะ แล้วก็สีไม้ค่ะอุปกรณ์ในการทำร่มของเราในวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็เอากระดาษที่มีรูปร่มที่ไม่สมบูรณ์นี้นะคะ มาระบายสีกันเลยค่ะ มาถึงของขั้นตอนการตัดนะคะ เด็กๆเห็นเส้นสีดำนี้ไหมคะ เราจะเริ่มตัดที่ตัวร่มก่อนนะคะ เพื่อความง่ายนะคะ เด็กๆ ครูจะตัดแบ่งตรงนี้ออกก่อน ระวังนะคะ ระวังจะเข้าไป แล้วเราก็ทำการตัดเลาะขอบสีดำนี้ อย่าให้กินเข้าไปข้างในพื้นที่ที่เราระบายสีนะคะ ไม่งั้นร่มของเราจะขาดประกอบออกมาไม่สมบูรณ์นะคะ กันฝนไม่ได้นะคะ เด็กๆดูนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ตัด รอบๆเส้นสีดำนะคะ พยายาม ให้เหลือพื้นที่สีขาวน้อยที่สุดนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ มันมีของมีคมก็คือกรรไกรนะคะ เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เพราะว่าเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะอันตรายนะคะ ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่ ตัดเลาะเส้นสีดำ เด็กๆดูนะคะว่าคุณครูไม่ได้ตัดกินเนื้อเข้าไปในตัวร่มเลยนะคะ เดี๋ยวร่มของคุณครูกันฝนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าร่มขาดนั่นเอง ตัดอย่างนี้ ให้เหลือพื้นที่สีขาวน้อยที่สุด แล้วก็พยายามอย่ากินเข้าไปในเส้นสีดำเราได้ตัวใบร่มนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็มาตัดก้านร่มบ้างนะคะ เหมือนเดิมค่ะ วิธีการตัดก็ตัดเลาะ รอบๆเส้นสีดำ ไม่ให้กินเข้าไปข้างใน เส้นสีดำนะคะ ตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อมือเด็กๆยังไม่แข็งแรงดีได้แล้วนะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ก้านร่มแล้วก็ ตัวร่มแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ มันจะมีเส้นปะนะคะอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เด็กๆเห็นเส้นปะไหมคะ ต้องพับค่ะ อันนี้ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ เราจะพับรอยตามเส้นปะ พับกระดาษนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะครูพับแล้วนี่ครูพับตามเส้นปะแล้วนะคะ ต่อไปเส้นปะนี้เราก็จะพับเหมือนกัน เด็กๆให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ พอเราพับให้เป็นรอยตรงเส้นประครบทุกเส้นแล้วนะคะร่มของเราก็จะงอตัวแบบนี้ค่ะเด็กๆ เราก็ทำการ แปะกาวค่ะ มันจะมีเศษเหลือตรงนี้หน่อยหนึ่งนะคะ ก็นำกาวมาทาตรงนี้เลย ครูทากาวแล้วนะคะครูทากาวแค่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นเศษเหลือเราก็ทำการเอาฝั่งนี้มาแปะทับลงไปนะคะ นี่เราก็จะได้เป็น แบบนี้นะคะ ต่อไปในส่วนของก้านร่มนะคะ ก้านร่มก็จะมีเส้นประแบบนี้เหมือนกันนะคะ เป็นเส้นประแบบนี้นะคะ ก็พับค่ะ พับนะคะ แล้วก็เอากาวทาไปค่ะ กาวต้องบีบๆหน่อยนะคะ เด็กๆต้องออกแรงบีบ แล้วก็ติดเข้าไปที่ ด้านในตัวร่มเลยค่ะ พอแปะเสร็จแล้วก็จะได้เป็นร่มแบบนี้นะคะ เด็กๆสิ่งประดิษฐ์ร่มของเรากันแดดกันฝนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วน่ารักไหมคะเด็กๆเด็กๆลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องไปก่อนแล้วก็มาพบกันใหม่ในเรื่องหน้านะคะ สวัสดีค่ะ